จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่นง เดินมานะเพื่อนๆเดินลุยน้ำมาเนาะ เดินลุยน้ำมา เราจะไปที่พาสารกันเนาะไปดูพาสารน้ำท่วม นี่ค่ะน้ำ น้ำแม่น้ำน่านเนาะไหลมา ขึ้นสูงเนาะพี่นง ลุยน้ำมาจ้ะแล้วก็ข้ามมาใส่กระโปรงฝั่งนี้เนาะ <laughs> อยากสวยอยากสวย ข้ามมาใส่กระโปรงฝั่งนี้ค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆมาเลย ไปชมกันเลย นี่พาสารจ้ะ พาสารมี ถ้าใครมาก็ มีห้องน้ำเข้านะคะ มีห้องน้ำเข้าเนาะ พาสารมีห้องน้ำเข้าจ้ะเดี๋ยวเรามาดูตรงจุด น้ำท่วมเนาะ กล้องมาที่แม่หมดทุกตัว อ่ามีแพด้วย แพด้วย ระวังนะ ตรงจุดนี้กล้องมาที่แม่หมดเลย อ่า ตรงจุดนี้นะ ที่เป็นแม่น้ำน่านเนาะ แม่น้ำน่านไหลจะไหลมาบรรจบกันกับแม่น้ำปิงเนาะ แม่น้ำสี่สายจะไหลมาบรรจบกันที่นี่ค่ะว่าเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำได้ขึ้นสูงเนาะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆพี่นงก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูเนาะ สวยมากเลยค่ะแม่น้ำสี่สายไหลมาบรรจบกัน รวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ปิงวังยมน่านนะคะแม่น้ำสี่สายไหลมาบรรจบกันก็คือปิงวังยมน่านเนาะ วันนี้พี่นง อยากมีความตั้งใจเนาะอยากจะพาเพื่อนๆมาดูเดินลุยน้ำมาจากแค่เข่าเนาะเดินมาแค่เข่า ตรงโน้นเป็น ศาลเจ้าแม่ทับทิมจ้ะ ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็ได้ท่วมไปแล้วแต่พี่นงจะพาเพื่อนๆไปดูตรงโน้นเนาะ จะได้เห็นศาลเจ้าแม่ทับทิมชัดๆจ้ะ มาดูกันเลย พี่นงจะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปที่โป๊ะ แพเนาะแพโป๊ะ ตามมาเลยใครเคยขึ้นบ้าง ใครเคยขึ้นบ้างโป๊ะ <laughs> บรรยากาศดีนะเพื่อนๆลมฝนก็ยังไม่ค่อยมีเนาะ โป๊ะอันนี้น่าจะอายุหลายร้อยปีแล้วนะเพื่อนๆ เป็น เวลา นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามี มีเรือมาเนาะมีเรือมาจอด เราก็สามารถจะข้ามฟากไปที่ศาลเจ้าแม่เนาะศาล ศาลเจ้าแม่เจ้าพ่ออยู่ตรงนี้ค่ะ ที่มีจระเข้ตัวใหญ่ ตอนนี้น้ำได้ท่วมจระเข้ตัวใหญ่ที่อยู่ศาลเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า แม่น้ำสี่สายตอนนี้เสมอกันเลยค่ะ ตรงนี้เนาะ เอ่อไหลมาบรรจบกันตอนนี้ก็ เสมอกันเลยค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะ สวยมากเลยเนาะบรรยากาศ สมกับที่พี่นงดันด้นลุยน้ำมาเพื่อนพาเพื่อนๆมาดูนะคะอ่ารับชมกันให้จบด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลยตรงนี้ เขาทำเป็นจุดพาสารเนาะ คือว่าแม่น้ำสี่สายไหลมาประสานกันจ้ะ ไหลมาประสานกัน ตรงนี้เป็น เป็น ไม้เนาะสวยจ้ะเพื่อนๆบรรยากาศดีดีนั่งจิบกาแฟริมน้ำแม่สุดยอดเลย แม่น้ำ สูดอากาศเข้าให้เต็มปอดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะพี่นงมีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาวันนี้ก็ สุดยอดแล้วค่ะเพราะว่า ตรงนี้ เป็นจุดที่ทุกคน อยากรู้เนาะว่าแม่น้ำสี่สายไหลมาบรรจบกันที่เมืองปากน้ำโพตรงไหนเนาะก็คือตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้แหละสวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าแม่ ข้ามไปนู้นจะเป็น พื้นที่เศรษฐกิจของเมืองนครสวรรค์นะคะเพื่อนๆ ตลาดเนาะคือเมืองนครสวรรค์ แต่เมืองยังอยู่อีกนานจ้ะเพื่อนๆยังไม่ท่วมหรอกเนาะ ฝั่งนี้ก็จะท่วมก่อนเพราะว่าฝั่งนี้มันจะต่ำเนาะ อ่า ก็ สวยมากเลยบรรยากาศ แม่น้ำสี่สายไหลมาบรรจบกันจิบกาแฟเพลินๆค่ะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ